ฟุด ฟิด ฟอ ไฟ
สวัสดีค่ะ ได้เวลากลับมาเจอกันนะคะ คุณอยู่กับรายการ Food Fit for Five ดิฉันพัชรีรักษาวงเคนสเบอร์เกอร์ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมากันที่เรื่องใกล้ตัวสาวๆ มาก ๆ เลยนะคะ เครื่องสำอางนะคะ อีกชนิดหนึ่งที่เราพูดติดปากกันเนี่ย รวมถึงบนฉลากของผลิตภัณฑ์เนี่ย ก็ใช้คำนี้เป็นภาษาไทยอีกด้วยนะคะ นั่นก็คือ cleanser cleanser หรือว่าจริงๆ ภาษาไทยก็ใช้คำว่า cleanser cleansing อย่างเงี้ย ซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ย มันไม่ถูกต้องเลยนะคะ เขาจะต้องใช้คำว่า cleanser cleansing เพราะว่ามาจากคำว่า cleanse to cleanse ก็คือการกำจัดสิ่งสกปรกจากผิวของเรา ซึ่ง cleansing ก็จะมาจากคำว่า cleanse เนี่ยแหละ ซึ่งตัด e แล้วเนี่ย แล้วก็เติม ing เข้าไป cleanser มาจากคำว่า cleanse บวกกับ er นะคะ ก็จะหมายถึงตัวทำความสะอาดค่ะ โดยคนไทยเราเนี่ยก็จะเอามาพูดหรือว่าเรียกกันตามการใช้งาน เพราะว่า cleanser เนี่ยนะคะ และ cleansing เนี่ยมันเป็นผลิตภัณฑ์ที่เอามาทำความสะอาดผิวหน้าก็คือ clean นั่นเอง เขาก็เลยเป็น cleaner หรือว่า cleaning cleaning foam อย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะ เพราะฉะนั้นคุยกับต่างชาติเนี่ยนะคะ พูดให้ถูกต้องเดี๋ยวเราจะมาฝึกการออกเสียงกันอีกครั้งหนึ่งนะคะคำนี้ค่ะที่ปรากฏอยู่หน้าจออ่านว่า cleanse cleanse cleansing cream cleansing lotion cleanser cleanser มันจะเป็นการออกเสียงมันตัว Z ด้วยซ้ำไป cleanser ส่วนคำนี้ clean cleaning clean and cleaning จะนึกถึงการทำความสะอาดบ้านเลย แต่ข้อแตกต่างของ cleanse และ clean นะคะ ก็คือ clean จะใช้ในความหมายกว้างๆเลยกับทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ หรือว่าการทำความสะอาดโดยทั่วไป อย่างเช่น clean the room clean the dishes ส่วน cleanse จะใช้เฉพาะเจาะจงเกี่ยวกับร่างกายซะมากกว่านะคะ ในความหมายที่ว่ากำลังกำจัดสิ่งสกรปรกหรือว่าสารพิษให้ออกจากร่างกายของเรา Cleansing gel is actually an effective way to clean my skin ก็คือการใช้เจลเนี่ยสกัดความสกรปรกจากใบหน้าเนี่ยเป็นวิธีที่ดีที่สุดสำหรับผิวฉันค่ะ หมดเวลาแล้วขอบคุณสปอนเซอร์ของเรา True Visions Group แล้วก็ ซี ที Bright Holdings. See you again soon. In the meantime, do take care. สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย
ฟุด ฟิด ฟอ ไฟ